ข่าวดีสำหรับประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬ ด้วยหน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ออกหน่วยให้บริการทันตกรรมในเขตจังหวัดบึงกาฬระหว่างวันที่ 17-20 พฤศจิกายน 2557 นี้ การดำเนินงานดังกล่าวเกิดจากพระราชปรารภของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อพุทธศักราช 2513 ความว่า ฉันต้องการให้หมอไปช่วยดูแลบำบัดทุกข์ให้แก่เด็กนักเรียนและประชาชนที่อยู่ห่างไกลหมอ และคำแนะนำพระราชทานอันเป็นที่มาของหน่วยทันตกรรมพระราชทานว่า การจะให้ราษฎรที่ยากจนมีปัญหาเรื่องฟันหยุดการทำนาทำไร่ เดินทางไปหาหมอนั้นเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง ในทางตรงกันข้ามหากเป็นการให้บริการเคลื่อนที่สู่ประชาชนก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาได้ทางหนึ่ง จากนั้นมาจึงก่อเกิดหน่วยทันตกรรมพระราชทานขึ้นโดยเริ่มออกปฏิบัติงานให้บริการทันตกรรมเคลื่อนที่ครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2513 และออกปฏิบัติงานให้บริการแก้ไขปัญหาสุขภาพช่องปากแก่ประชาชนที่อยู่ห่างไกลและธุรกันดารทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยเรื่อยมาจวบจนปัจจุบันเป็นประจำทุกปี ในปีพุทธศักราช 2557 นี้ หน่วยทันตกรรมพระราชทานจะออกปฏิบัติงานให้บริการทันตกรรมเคลื่อนที่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคม 2557 ณ จังหวัดบึงกาฬระหว่างวันที่ 17-20 พฤศจิกายน 2557 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ดังนี้ วันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน 2557 ณ โรงเรียนนาสวรรค์ อำเภอเมืองบึงกาฬ วันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน 2557 ณ โรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม อำเภอบึงโขงหลง วันพุธที่ 19 พฤศจิกายน 2557 ณ โรงเรียนเซกา อำเภอเซกา วันพฤหัสบดีที่ 20 พฤศจิกายน 2557 ณ โรงเรียนพรเจริญวิทยา อำเภอพรเจริญ โดยมีศาสตราจารย์พิเศษ ทันตแพทย์หญิง ท่านผู้หญิงเพชรา เตชะกัมพุทธ ผู้อำนวยการหน่วยทันตกรรมพระราชทาน เป็นประธาน และมีอาจารย์ทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน จากคณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทันตแพทย์อาสา และบุคลากรอาสาสมัครสายสนับสนุน ร่วมปฏิบัติงานครั้งนี้จำนวนกว่า 160 คน สามารถให้บริการได้ถึง 1,200 ถึง 1,500 คนต่อวัน โดยมีการให้บริการตรวจสุขภาพช่องปาก อุดฟัน ขูดหินปูน ถอนฟัน ผ่าฟันคุด รักษาคลองรากฟันแบบครั้งเดียวเสร็จ ใส่ฟันเทียมบางส่วน และทั้งปากชนิดถอดได้ ฐานพลาสติก และการผ่าตัดในช่องปาก โอกาสนี้จึงขอเชิญชวนประชาชนไปรับบริการทางทันตกรรมได้ตามวัน เวลา และสถานที่ดังกล่าว โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย